ครับผมสวัสดีครับผม ชมบรรยากาศชมทุ่งครับ กับ เอ๋คนบ้านๆครับผม ครับชมบรรยากาศยามแลง ชมทุ่งนาครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 5 โมงเย็นครับ อากาศก็ กำลังดีครับ เหมาะสำหรับการมาเล่นทุ่งนาครับ ครับ เดี๋ยวมาชมท้องทุ่งกันเลยครับผม ครับ ทุ่งนา แห้งแล้งอยู่ครับช่วงนี้ ครับแห้งแล้ง มันก็มาลกหญ้าเขา ครับเพราะว่ามันมีน้ำเลยครับ ฉันมีน้ำก็บ่ค่อย ได้เอาหญ้าหลายดอก ครับ นี่เป็นนาของผม ครับ ปลูกของไว้อยู่ไว้กินครับ เป็นบักม่วงแน่เป็นไผ่แน่ไผ่กิมซุง ครับ บ่ทันได้ออกมันออกไปแล้วครับแต่เอา ไปแกงแล้วครับ ตัดไปแกงแล้ว นอมันสีไงนอไม้ไผ่กิมจุง ครับ ไว้สองก่อครับกิมจุง ข้างเทิงก็จะเป็นหน่อไม้ไผ่ หลากหลายครับ ทั้งสวนยางทั้งขอบรั้วทั้งบุตรก็จะมีหน่อไม้ไผ่บงหวาน ครับไม้ไผ่สางไผ่ ครับแล้วก็หน่อไม้ไอ้หัวขวานครับ มีหลายกออยู่ทั้งหมดอันนี้ก็เป็นน้องน้ำ ครับน้องน้ำขันน้องน้ำนี่บ่เต็ม ก็ น้ำให้หน้าก็บ่มีหรอกครับ เพราะว่าน้ำหนองตัวนี้มันต้องเต็มซะก่อน แล้วให้เทิงซุ้มนี้มันถึงที่ มีน้ำครับถึงที่มีน้ำมีใน ครับ ขันบ่สั่นคือสิบ่มีน้ำ ครับ แห้งคือเก่า ในหนองกับปลา หลายครับน้ำปลาลูกคอกยิบยับยิบยับยิบยับอยู่นั่นครับ นี่ครับ ปลาลูกคอกทั้งนั้นเลยครับ ปลาหลายครับกำลังแพร่ออกมาหลายอยู่ อยู่ข้างมันก็ ถ้าน้องนี่บ่เต็มก็คือ บ่มีน้ำแล้วครับ เพราะฉะนั้นก็นี่แหละ ธรรมชาติ ครับกลางทุ่งนา <coughs> มันก็สีร่มรื่นเขียวขจีมองไปทางไหนก็สีเขียว ครับ สีเขียวงาม อันนี้เขา ที่ว่าจอก เป็นหลุมนะครับที่มันห่างก็จอกใส่ ครับก็เกิดแล้ว ครับ เขา ก็โตขึ้นมาครับ โตขึ้นมาหลาย ครับซุมนี้ก็บ่ทันหมู่เขาอยู่เลย ครับสาม ก็ห่างอยู่ดอกถือว่าห่างอยู่ก็เอาซ้ำนี่แหละครับเวลามันแตกกอขึ้นมามันก็ หลายเติบอยู่ เป็นว่าแตกกอ นี่ส้นนี่แม่นหมดแล้วครับนี่ สามไม้ จอกหลุม กับขันน้ำมากก็สิยืดก็สิหนาโพดครับ นี่กอหนึ่งกอหนึ่งก็ได้ เป็นเศร้านะครับนี่ลกออกอีกนี่ <coughs> ครับตอนนี้ก็เอาไว้ก่อน ถาน้ำ ถาในซะก่อนมีน้ำมากอะ มาดูแลอีกรอบนึงครับ ส่วนนี้มันก็ใหญ่แล้วสูงแล้ว ลำต้นแข็งเป็นกีบเป็นกีบอยู่ครับ ถือว่าแข็งแรงแล้วครับ แตกกอกับแตกกอ ครับแตก เป็นเขาวานนะครับมันก็บ่คือเขาดำ ครับ ก็งามอยู่ในระดับหนึ่ง ซุ่มทีกับทีครับซุ่มทีกับทีแห้ง ก็จะได้มาจัดการมันอีกเรื่องนึงครับ เฮ็ดหน้านั่นคันบ่แล้วเขาบ่ขึ้นเล่าบ่แล้วหรอกครับ ง่มอยู่หันแล้ว จนกว่าเขาขึ้นเล่าแล้วครับจังสิแล้ว ยังไงพ่อยัง หญ้าหลายติ
แล้วก็
หญ้าหลายบ่
บ่ปานใดแหล้ว
บ่
บ่ว่าหลายเนี่ย
ข้างเทิงดึงแล้วหรอบ่ข้างเทิง
ไป
ดึงไทซิ่งแล้วหรอบ่
แล้วตัวนี้
บ่
มันตัวนี้กันมืออื่นมันก็สิดึงมัน
อ๋อสิดึงอีกรอบนึงแม่นบ่
ดึงอีกแล้วนี่
บ่
มันก็สิบ่ไข่กว่า คือเป็นตา
โอ้เขาก็งามอยู่เด้เขาขึ้น
ใส่ปุ๋ยเหมือนนี่
เขาขึ้นเป็นศอกกว่าแล้ว งามแล้วเขา
ว่า
งามกว่าเขาผมอีก
ใส่ปุ๋ยก็ยังว่ามันดินหลุมเนาะ มันคือได้ดินมันเสียบว่ามันเป็นยาก นั่นอันนี้มันบ่คือจังเดียว ตอนใส่ปุ๋ยให้ นี่น้ำให้ใส่ตัวนี้เยอะ
อุปกรณ์เพิ่นครับ ไถซิ่ง เพิ่นสิดึงอีกจักรอบหนึ่งว่าซั่น ครับ ซุมนี้เพิ่นก็ดึงมื้อนี้ ดึงกบร่อง กบร่องครับ มันจั่งบ่ได้เอาหญ้า มันก็กบหญ้าไปครับ กบหญ้าไป เฮาก็บ่ได้เอาหญ้าหลายครับ แต่เฮ็ดจั่งซี้ก็คือ คนดุจักหน่อยแน่ครับ จั่งซี้ครับ ดึงไปร่อง นำร่องนำมันหยังเพิ่นนี่ครับ ครับ เพิ่นก็เฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆ ครับ มื้อละนิดมื้อละหน่อยเพิ่นก็เอา ครับ ผู้เฒ่าคือว่าล่ะครับ ใจเอาจักหน่อย เด็กน้อยคือว่าล่ะ เด็กน้อยก็บ่ค่อยสู้ปานใดกับงานเวียกงานนาครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ขอจบการรีวิวครับผม ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้แก่เอ๋คนบ้านๆ นะครับผม เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้ชมครับผม กดติดตามนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงส่ำนี้ครับผม ครับ สวัสดีครับ